สำบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
วันนี้พบพ่อกับสาวหนิงบ้านนาคนเก่าคนเดิมเนาะมื้อนี้มาบ้านเครือเขากาดเนาะบ้านพี่น้อง
มาเก็บยานางนี่
เออสิไปเก็บยานางเนาะ
ยานางงามๆหลายหลายพี่น้อง
ไปไปเบิ่งน้ำกันเด้อจ้าเด
นี่เก็บได้ธงหนึ่งแล้วนี่
้อ
ไปเบิ่งอีกบัดนี้เก็บอีกบัดนี้ธงบักใหญ่
สวนเพนเนาะสวนเพนนี่มีกบหมักหมอกหมักมี่
สวนหมักนัดมาเบิ่งสวนหมักนัด
เออ หมักมี่หลายพี่น้องมันเป็นป่าเป็นดงเนาะ เพิ่นมาซื้อดินปลูกเฮือนอยู่นี่ มาหลินน้ำเพิ่นมานี่ มาสวรรค์ก็เลยเลยมานี่เนาะ เอ้ยเพิ่นอยากให้มานอนน้ำ นี่สวนหมักนัดเพิ่นเนาะ หมักนัดเพียบเลยจ้าเฮ้ยกกหยังอันนี้นะเฮ้ย
ยามมันยามพ้นนางงามนั่นนี่มันกงนัด
อืม
มันมีน้ำ
จักหน่อยมันก็เป็นหมากแหละ เพราะว่าเราซื้อสวนเก่าเขาเด้เฮ้ย
นี่นะ
อืมมันเป็นสวนเก่า
ใหญ่เนาะเนาะ ไปแล้วมี
นุกน้อยอยู่ไหนจ๊ะ
คุณแม่เก็บขา
เฮ้ยต้นหวาย
ได้หลายแล้วบ้าง
หวายแต่ว่านี่น่ะเนาะเฮ้ยเนาะ หวายพี่น้องหวายอันนี้หวายด้วยจ้าหวายน้อย จักต้นพี่สังอันนี้ขอบ่จัก
พวกดอกไม้
เฮ้ยกกอีสังอันนี้ไม่ขยุงบ่กกหยังอันนี้นะ นี่แต่
พวกไม้นะเนี่ย
หมากนัดหมากเอ้ยเด้อว้ายหมากนัดกำลังสิเป็นหมาก
มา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 เบิ่งนี่มาเบิ่งเครือยานางหลายหลาย
น้ำหมากนัดปัก กำลังสิเป็นหมากเด้อจ้าเด้อกำลังออกดอกเด้อ เดี๋ยวย่าหมากไหมสิคืนมาลินอีก <laughs> มาเอาหมากหนัดหมากมี่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ใส่เครื่องงามๆนะมาเบิ่งแน่ดู
ไม่ใช่ให้พี่นางแบ่งเด้อ
สบาย
โอ้โหย
สบายดีพี่น้อง มาเก็บไอ้ใบยะนางอยู่บ้านเพิ่นบ้านเชื่อข้าวกาดเด้อเด้อเมืองไซภูทอง
ช่วงไอ้ค่ำๆเนาะช่วงประมาณจะโมงเฮ้ยสี่ห้าโมงแล้วนี่เนาะ
นี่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 เห็นบ่นี่
เฮ้ยหน่อไม้ถ้าปะชีหลับชาบอยู่นั่นนะบ่นะนะ
เยอะแยะเลย
ไม่ใส่
ฮะนี่นะ
หน่อไม้บ่
เอาใส่น้ำแน่
อืม แหนงหน่อไม้นั่นน่ะชีหลับชาบอยู่
ผูทงอู้เต็มทงนะ
จ้านี่ใช้ผักขะแยงยานางเจ้านะ
เต็มถุง
ปาด เจ้าสิไปแกงงูอ่ะบอกกระเดาเป็นเต่าพอแล้วนี่
จะไปแกงใส่หวาย
กินก็ได้เด้อแม่เขาว่าไทยกินเยอะงี้กินน้ำมันไทยง่าย
แกงหน่อไม้ โอเค โอเค ไปไปไป ไปทางใด มืดบ่อยากบ้านเพิ่นนะบ้านเฮาน่ะบ่มี
บ้านเครือคอกาดเด้อจ้าเด้ออยู่บนคูนน่ะเอิด
มาบุกบ้านเครือเขากาด
มาบุกบ้านแม่ไทเลอร์ปากประแดกเนาะเพิ่นก็เฮ็ด YouTube คือกัน เพิ่นหากระเปิดซ่อง
ซื้อ YouTube เพิ่น
เออซื้อซ่องเพิ่นว่าแม่ไทเลอร์ปากประแดก
แม่ไทเกอร์
ไทเกอร์บ่เฮ้ยมาอีหยังเนี่ยแม่มาอีหยังนี่นะ
ก็ว่าแม่นหมาก
น้ำเต้าบ่
บ่
มาหยังแม่
หมากยานางมันเป็นอะไรดูนี่
หมากนินปืนปะ
เราว่าเป็นหมาก
หมากยานางมันก็แดงๆ
หาหาดูเฮ้ย
น้อยๆหมากน้อยๆแดงๆ จ้า
หาเบิ่งดูล่ะมันมีบ่หมากยานาง
นก นกน้อยคนงามกำลังเก็บอยู่เนาะ เราก็งามอีหลีอีหล่อนี่เด้
เสียงหัวนะ
นี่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 ขอใช้เจ้าเบิ่งหมากยานาง
ใส่
นี่เด้นี่
เก็บเมื่อวาน
นี่นี่นี่มันประทานสุกนี่
คนละขันหมากสีแดงจังเอาหัวน่ะ
เออมันมันแดงค่ะมันสุกนะมันแดงนี่นี่นี่
มึงในใบยานางนี่พี่น้องใบบางใหญ่งาม
มันงามแม่กกยังแม่กกดูหรือกกยังนะ
ไข่ต้นดู
อ๋อมีแต่เบี้ยดูบ่นี่นะ
ๆอ่าเป็นเครืออยู่นี่
อืมกกดูกกดูจ้า ก็น้ำมองหน่อไม้มีเบิร์ดเนาะมันมันคือหกใช่เนาะได้สุดเลยเนาะนี่เนาะฮอนนี่เนาะนี่แดนเรา จวดจวดแจ้จวดจวด
มันดูนาง
แมนแมน
ปาดบางอย่างยุ่มยุ่มดากเมื่อตาย
เออป้าดหมากพี่ช่างอันนี้นะ
เสื้อผ้าเพพังมาแล้วไป ได้เวลาเลยแล้ววะ พอยัง
พอแล้วมั้ง
มาแล้วหลัก พักอย่านางเพิ่นไป
วุดบริอึดบริอยากปลาช่วงนี้แม่จะเอาเบิร์ดบ่มีแต่จะได้หินะหินะหินะ เนาะเพลง
เบิ่งในให้พี่น้องเบิ่งแน่
นี่ได้หลายแล้ว ได้หาบหนึ่งแล้วพ่อแหละสองกระสอบ อันนี้วายเนาะแม่แม่นวะ
อืม
วายน้อยเนาะวายป่า ปะเมื่อบันนี้ปะ
กินบ่น้ำ
มึงหาแม่ไทเดอร์ปากประแดก
ไปทั้งพี่นะมันสีเป็นเกมนะ มันตกไหม
อยากกินน้ำแม่นความได้
ได้ยานางมาถิ่นขอดตั้งแต่
<laughs>
โอ้ยมันจะอยากได้อยากได้ยังใบเดียว
เอื้อยอัน เอื้อยปานแล้วสิได้ลูกแล้วได้ค่ะ เมื่ออื่นว่าสันมื่อน่ะคอดนั่นน่วงเพิ่นว่า
หอบแล้วบ่
เออเอื้อยสิเมื่อก่อนเพิ่นว่า ไผเพิ่นมาขุดเอาไว้นี่น่ะเนาะ
อันนี้แค่โอ้ย
มีแต่อันนี้เอากกมังหนัดมันบาดขา
ว่า
นี่กกมักม
เดี๋ยวโกมังหีนาดเอ้ยงามสิถ่ายลง
บ่ได้อึดดิ
YouTube อีกนะ
จ้ายังมันเป็นหมากนี่ หวายก็เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ ไม่อึดไม่อยากกิน อุ้ยมุมนี่บ่เห็นเลยแสงตะเวน
เดี๋ยวนี่กำลัง
เป็นพุ่มแบบนี้นะเขียวดีเนาะแม่ มีแตะกกหมากหนาดมีแตะกกไอ้
กกกยังเกาะอันนี้
กกอีสางแม่นี่บ่แม่นกกดูได้อนี่
ไม่ขยูงบ่เจ้าเคย
แม่นไม้ขยงบ่แม่
บ่ไม่ดูได้นะ
แม่นบ่แม่ดูลายแบบนี้นะ
ถ้ากกขยูงเบิดนี่นะ
รวยเดี๋ยวสิ
รวย
เฮือนแม่ไทเลอร์
มีแต่เครือยานางเบิดแท้บัดนี้กับมึงนะ
เอออย่านั่งบ่อึดบ่อยาก
อืม
นะแม่หน่อไม้นะแม่ยังหากันนั่นเห็นบ่
ไปเบิ่งไปเบิ่งบ้านเพิ่
นี่ไงเครือยานาง
แม่หน่อไม้นะ
นฮะ
เห็นบ่
เห็นอะไรไหมมันเบิดนอแล้วบ่
โอ๊ย มือใหม่จัง
โอ๊ยปวดแขน กกมังมีดจนมันใหญ่จนมันตายจำก็มีเนาะ
เอาไว้ พวกผักคะ
อุ๊ย เอางำเอาโอ้ยบ่เห็นหุงพี่น้องตะเป็นซอง จ้าอันนี้คอกอีสังเนาะอันนี้นะแม่คอกหยังนี่คอกไก่ละบ่
ไก่คอกเป็ดตรงนี้
อืม
ปลูกมันเนี่ยมัน
จ้าก็บ่มีเด้อค่ะเด้อ อันนี้เฮือนเพิ่นเนาะอันนี้เห็ดใหม่เนาะหลังนี่ บ้านแม่ไทเลอร์เด้อค่ะ
นี่ ปลูกแป้งนัว
มื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดเอหมูกระทะให้กินเนาะ
มาเที่ยวเล่นบ้านเพิ่น
อืมเพิ่นชวนมาเล่นน้ำ
ไปเบิ่งแม่ไทเกอร์ปักประเด็กดู
ไปพี่น้องไปเบิ่งแม่ไทเลอร์ปากประแดก
เกอเกอ
หุ่นสวยเอวอกสะโพกใหญ่ มีครบจ้า
สบายดีพี่น้องนี่คือบ้านบ้านแม่ของไทเลอร์ปากประแดกเด้อฝากซ่องในเด้อจ้า
จ้า
แม่ไทเลอร์ปากประแดกกันตากเครื่องให้ลูกอยู่ คนมายามซ่องแม่หนิงสาวหนิงบ้านนา
เออช่องหนิงบ้านนา
เออซ่องสาวหนิงบ้านนาเด้อ
สิไปใส่นกกระจิบน้อย
เออ แม่ก็บะม่วงต้นนี่นี่บะม่วงแอปเปิ้ลนี่ฮะน้ำเจ้านี่
ใส่ โอ้มะม่วงหน่อยใหญ่ๆอะเนาะ
แอปเปิ้ลใหญ่ๆสีฟูเด้
ต้นดูยังอันนั้นนานป่า
ไม่ขยุงไม่ขยุง
ต้น มหันคอยว่าแล้วไม่ขยุงนี่
ไม่ขยุง
นี่นี่พี่น้องไม่ขยุงด้วยนี่เด้อใครอยากเบิ่งมาเบิ่ง
อันนี้ก็แม่นสบอกบ่แม่น
แม่นเฮ้ยนี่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 
อ๋อมา
จะซื้อเบี้ยปลูกมันเท่าไหร่ก็จะ
อันนี้มะม่วงแอปเปิ้ล
มันเกิดเองสิค่ะ
เดี๋ยวเราเบิ่งบ้านเพิ่น
เออตะกี้มันมีเสื้อกระเจ้ามันมีตะกี้พูนแล้วค่อยมาลุดแถวนี้มันขึ้นมาไหม
เขาก็เลยจะซื้อเบี้ยมันปลูก
จ้าบ้านเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
บ้านงามอย่างบ้านเค
บ้าบ้านเพิ่นมาอีหยังอะนะ นี่บ้านแม่ไทเลอร์ จักมันโกกอีหยังอันนี้ โกกโอ้ยหางหมูแดง หางเบลเลอเทอร์เลย โอ้ยแดดซองพี่น้องเอ้ย นี่บ้านนะบ้านเด้อค่ะเด้อทางนี้นะบ้านเนาะ สระว่ายน้ำอันนี้เพิ่นมีสระว่ายน้ำ บริเวณหน้าบ้าน แหลมตาเด้อพี่น้อง บ้านเพิ่นก็มีแต่ป่าแต่ขาวอ้อมบอยเบิด ตอนนี้เพิ่นติดกระเบื้องใหม่เนาะเพราะว่า ปูพื้นไปแล้วพื้นมันเด้ง มันเด้งมันแตกขึ้นมากระติดแม่ ปาดเถอะบ่ได้อันนี้เลยเนาะ เพิ่นบ่ได้ใส่น้ำน้ำนิดนึงแต่ขี้ฝุ่น จ้า บริเวณรอบรอบบ้านเด้อค่ะ บ้านเฮ็ดแล้วแล้วแต่ว่า กระเบื้องมันเด้ง เข้ามาเบิ่งในบ้านเนาะ นี่สวยงามอยู่เด้อบ้านเพิ่น แต่บ้านยายนิงหันตีจักแม่นอีสั่งได้ หนึ่งห้องสองห้องสามห้องเลยค่ะ ประตูห้องเพิ่น คลิปนี้ก็จะเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนิงบ้านนากดเก่ากดเดิมเลยเด้อ
ไปแต่กินในมื้อที่สองพี่
ค่ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง
จนฮอดวันที่ห้า จนที่หกค่อยมาหาร้านนี่
บ๊ายบายไปพบกันคลิปหน้าเนาะ